ในวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาปิ๊งเลยว่าเขาเคยเรียนฟิสิกส์ของมหานครเนี่ยแล้วได้เรียนเรื่อง projectile แล้วเขาสามารถที่จะเอาสูตรมาใช้คำนวณโดยใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยคำนวณหาตำแหน่งของกระสุนตกได้อย่างแม่นยำนะครับ
ถ้าเราพูดถึงการเรียนฟิสิกส์ในมหาวิทยาลัยนะครับบางคนก็รู้สึกว่าหัวจะปวด ทีนี้เรามาดูกันว่าฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเนี่ยเขาเรียนกันยังไงนะฮะ อาจารย์ครับผม
ครับ
ในอาชีพวิศวกรเนี่ยนะฮะฟิสิกส์มันสำคัญยังไงครับอาจารย์
ครับวิชาฟิสิกส์เนี่ยเป็นพื้นฐานของวิศวกรรมทุกสาขาเลยนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอย่างเช่น วิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยก็จะมีพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์กลไกนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องหม้อต้มความร้อน สิ่งเหล่านี้เราจะเรียนในวิชาฟิสิกส์เป็นพื้นฐานก็อย่างเช่น การเคลื่อนที่การหมุน หรือว่าความร้อนเทอร์โมไดนามิกส์นะครับหรือแม้แต่วิศวกรรมโยธาเนี่ยก็จะมี การเรียนเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้าง แล้วก็วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง อันนี้เราก็จะสอนในวิชาฟิสิกส์นะครับอย่างเช่นในเรื่องของสมดุลของแรง เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นนะในบทเรียนนะครับสมดุลของแรงหรือว่าคุณสมบัติของสสาร บางคนอาจจะเคยบอกว่าวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่เห็นจำเป็นต้องเรียนฟิสิกส์เลยนะครับผมมีตัวอย่างนะอย่างเช่น นักศึกษาของเราเองในศิษย์เก่าเนี่ยนะครับจบไปเป็นโปรแกรมเมอร์ในบริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับงานของกองทัพในการพัฒนาโปรแกรมนะครับโดยมีโจทย์ว่าอยากจะให้คำนวณตำแหน่งกระสุนตกของปืนใหญ่ ในวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาปิ๊งเลยว่าเขาเคยเรียนฟิสิกส์ของมหานครเนี่ยแล้วได้เรียนเรื่อง projectile แล้วเขาสามารถที่จะเอาสูตรมาใช้คำนวณ โดยใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยคำนวณหาตำแหน่งของกระสุนตกได้อย่างแม่นยำนะครับโดยอาจจะพอไปในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มปัจจัยอย่างเช่นแรงต้านอากาศหรือว่ากระแสลมเขาก็เพิ่มสิ่งเหล่านี้เข้าไปในโปรแกรมแล้วก็หาตำแหน่งที่กระสุนตกได้อย่างแม่นยำจริงๆครับ
อาจารย์ครับหลายคนนะกลัวฟิสิกส์แล้วโดยเนื้อแท้ของฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นยังไงครับอาจารย์
จริงๆแล้วฟิสิกส์เนี่ยก็คือการศึกษาธรรมชาตินะครับในอดีตเราเรียกว่าปรัชญาธรรมชาติ ในวิชาฟิสิกส์เนี่ย มันมีจุดที่นักศึกษาหรือว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยได้กลัวเพราะว่ามันมีคณิตศาสตร์มาเกี่ยวข้อง แต่จริงๆแล้วจุดสำคัญของวิชาฟิสิกส์ก็คือการศึกษาแนวความคิดว่ามันมีวิธีคิดอย่างไร แล้วค่อยเอาคณิตศาสตร์เนี่ยมาใช้นะครับ โดยในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับเวลาเราสอนเราจะสอนเพียงแค่แนวความคิด แล้วก็มีการใช้คณิตศาสตร์ในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราจะเป็นโจทย์อย่างง่ายๆ
อาจารย์ครับอย่างนี้ที่มหานครเนี่ยเรามีวิธีการเรียนยังไงให้เด็กเข้าใจง่ายๆแล้วยังคงองค์ความรู้เหมือนเดิมครับอาจารย์
ครับ ในการเรียนฟิสิกส์เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เรามีการสอนแนวความคิด มีการใช้คณิตศาสตร์มาช่วยนะครับเราก็จะมีตัวอย่าง แต่ตัวอย่างของเราเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ ง่ายๆ พูดง่ายๆว่าคิดแค่ชั้นเดียวนะผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยนะครับจะลงจอดที่สนามบินหนึ่งสนามบินเล็กๆเนี่ย มันจะลงจอดได้ไหม เราคิดได้ไหม ด้วยสมการง่ายๆแค่สมการเดียวนะครับหรือในการที่เราจะยกตัวอย่างที่มันเป็นแนวความคิดนะครับอย่างเช่นว่าเรามีลูกทรงกลมอยู่3ลูกที่มีขนาดไม่เท่ากันมวลไม่เท่ากันเนี่ย แล้วปล่อยให้มันกลิ้งลงมาจากพื้นเอียง ก้อนไหนตกถึงพื้นก่อน เราคิดได้ไหม
แล้วตกลงก้อนไหนตกถึงพื้นก่อนครับอาจารย์
ก็คงต้องมาเรียนที่มหานครแล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยให้ฟัง
ประเด็นนี้ผมสรุปผมก็จับใจความได้ว่าคือบางคนที่กลัวฟิสิกส์เนี่ย คิดว่าเรียนฟิสิกส์คือแบบนักฟิสิกส์ แต่ที่มหานครเราสอนฟิสิกส์แบบว่าฟิสิกส์สำหรับวิศวกรที่จะถูกนำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมทำนองนั้นไหมอาจารย์
ถูกต้องเลยครับฟิสิกส์ของเราเนี่ยเราจะ เตรียมพื้นฐานนะครับให้นักศึกษาปีหนึ่งของเราเนี่ยมีความพร้อมที่จะไปเรียนในวิชาแต่ละวิชา อย่างหัวข้อที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปในแต่ละหัวข้อย่อยอย่างเช่นเรื่องสมดุลของแรงเรื่องความร้อนเรื่องเทอร์โมไดนามิกส์นะครับเรื่องคุณสมบัติสสารเรื่องการหมุนเรื่องอะไรต่างๆเราเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะให้เขาไปเรียนในวิชาที่สูงต่อไปครับผม
แล้วอาจารย์ครับ แล้วสมัยนี้อาจารย์เรามี tool หรือว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างเมื่อผมจำได้ว่าผมสมัยเรียนเมื่อผมตอนปีหนึ่งสมัยผมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เนี้ยเรามี tool หรือมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ให้เด็กเนี่ยเห็นภาพได้มากขึ้นในฟิสิกส์ของเราอาจารย์
ที่มหานครเราเองเนี่ยก็จะมีชุดสาธิตหน้าห้องนะครับแทบจะทุกสัปดาห์ก็จะมีชุดสาธิตสดให้ดูหน้าห้องนะครับในปรากฏการณ์ต่างๆหรือว่าบางการทดลองเนี่ยที่เราไม่สามารถจะทำได้ในสภาพแวดล้อมหน้าห้องเรียนเนี่ยเราก็จะมีเป็นวิดีโอสาธิตนะครับซึ่งวิดีโอที่เรามีอยู่เนี่ยมีการสาธิตในหลายๆการทดลองจำนวนมากเลยแหละนะครับนอกจากนี้เนี่ยในห้องปฏิบัติการเนี่ยเราก็จะมีตัวเซ็นเซอร์หรือว่าอุปกรณ์วัดสำหรับการทดลองเนี่ยนะครับตัวอุปกรณ์วัดเราก็จะต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับแล้วเราก็สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการมาช่วยในการที่จะบันทึกข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็เป็น ทำเป็นกราฟการทดลองได้นอกจากนี้เนี่ยตัวเซ็นเซอร์เรายังสามารถต่อกับมือถือของนักศึกษานะครับนักศึกษาสามารถจะเก็บข้อมูลผ่านมือถือแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ทำกราฟการทดลองเนี่ยผ่านมือถือได้เลยนะครับ ดังนั้นในการทดลองห้องทดลองของเราเนี่ยก็จะมีการทดลองทั้งในคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็ในทั้งมือถือของนักศึกษาเองได้
อาจารย์แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยข้อดีของการใช้เครื่องมือมาช่วยในเรื่องของการเรียนฟิสิกส์เนี่ย มันมีข้อดีกว่าสมัยก่อนๆยังไงบ้างอาจารย์
ในสมัยก่อนน่ะในสมัยอย่างรุ่นผมเองหรือรุ่นอาจารย์เองเนี่ยนะครับเวลาวันที่มีการทดลองเนี่ยเราก็ต้องบันทึกด้วยมือนะครับบันทึกแล้วก็ บันทึกไปแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็ถูกบันทึกในระบบคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขต่างๆเนี่ยมันก็จะเห็น ในตารางข้อมูลเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์หมดนักศึกษาก็จะมีหน้าที่ที่จะมาดูว่าตัวเลขที่บันทึกมาเนี่ย มันได้ไหมมันถูกต้องไหมนะครับมันใช่มันที่ควรจะเป็นหลังจากนั้นก็จะมาวาดกราฟแล้วก็วิเคราะห์ผลการทดลองจากกราฟสิ่งที่ได้คืออะไรสิ่งที่ได้ก็คือว่าเวลาที่เขาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจะมีมากกว่าเมื่อก่อน เขาไม่ต้องไปเสียเวลาที่ต้องมานั่งจดมันต้องมานั่งวาดกราฟนั่งตีเส้นนั่งหาความชัน ตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างจะไหลเข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็วิเคราะห์ออกมา นักศึกษาจะเอาเวลาส่วนใหญ่เนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์มากกว่า
โอ้แบบนี้มันก็เหมือนกับภาคอุตสาหกรรมจริงๆนะที่แบบว่าวิศวกรเขาก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการ record บันทึกในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ โดยใช้ เรียก tool หรือเครื่องมือแอปพลิเคชันต่างๆหมดแล้วอาจารย์ตอนนี้
ใช่ครับ ก็คือในโรงงานหรือว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้หมด ไม่มีใครมานั่งจดด้วยมือแล้ว
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้การวัดผลพอดีพอเรามีวิธีการเรียนที่มัน ไม่เหมือนสมัยก่อน เราวัดผลยังไงหรือว่า concept ในการวัดผลยังไงกับนักศึกษาครับอาจารย์
การวัดผลของเราเนี่ยก็จะเป็นโจทย์นะครับ เป็นโจทย์ที่มันอย่างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันจริงๆก็จะเป็นโจทย์อย่างง่ายๆนะครับ ก็จะคิดแค่ชั้นเดียวก็ตอบคำตอบได้แล้ว เราจะไม่ได้เป็นโจทย์ที่ต้องมานั่งคิดกัน 4-5 ชั้นเหมือนในข้อสอบ entrance นะครับ แต่ว่าข้อสอบของเราเนี่ยถึงแม้มันจะที่บอกว่ามันง่าย แต่ว่ามันมีมาตรฐานนะครับ สามารถที่จะรับรองได้ว่านักศึกษาแต่ละคนเนี่ยที่ผ่านวิชานี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะมีความรู้ในการศึกษาในวิชาทางวิศวกรรมขั้นสูงๆต่อไปได้
อาจารย์ครับสรุปคือฟิสิกส์ที่มหานครเนี่ยเรียนไม่ยากใช่ไหมอาจารย์
ไม่ง่ายแต่ว่าก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราจะมีทั้งบุคลากรหรือว่าอาจารย์เนี่ยคอยที่จะตอบคำถาม นะและรวมถึงสื่อการสอนต่างๆนะครับ ซึ่งเรามีความพร้อมมากครับ